มาดูเรื่องของสังคมหน่อยนะครับนะไอ้หมอนี่นี่ก็แหม่ <laughs> เหลือกำเหลือเกินนะครับมือถือพังครับ มือถือพังต้องใช้ท่านผู้ฟังครับนะซื้อใหม่ในราคา หมื่นห้าพัน มีอยู่หมื่นหนึ่งไปขอยืมญาติ ห้าพัน นะครับนะมันเห็นว่าญาติมันมีตังเก็บเป็นแสนเลยท่านผู้ฟังนะปรากฏว่าญาติบอก ไม่สะดวกอืม มันเอามาโพสต์ท่านผู้ฟังครับเพื่ออะไรก็ไม่รู้ นะมันจะมันจะว่าญาติมันใจดำใจจืดใจดำไงก็ไม่รู้นะ ปรากฏว่านะก็เจอนะชาวโลกออนไลน์ก็สวนกลับ <laughs> สมาชิกของเว็บพันทิปคนหนึ่งครับ เขาก็ได้ตั้งกระทู้โพสต์ปรึกษาปัญหาชีวิตครับเมื่อ เมื่อเขาต้องการยืมเงินญาติเพื่อนำไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่แต่ว่าญาติกลับปฏิเสธอย่างไม่ใยดีเจ้าของกระทู้เนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าโทรศัพท์ที่ใช้ประจำเนี่ยมันพัง ก็ทำให้จำเป็นที่จะต้องซื้อเครื่องใหม่ราคาก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแต่มีเงินเก็บอยู่เพียง หนึ่งหมื่น บาท ญาติคนหนึ่งก็จึงแนะนำให้ลองยืมเงินจากลูกพี่ลูกน้อง ซึ่งมีเงินเก็บอยู่ เจ็ดแสน กว่าบาท ไอ้เจ้าของกระทู้คนนี้ก็เลยทักไปขอยืมนะ ห้าพัน บาทผ่อนคืนเดือนละพันงวดสุดท้ายจะคืนให้ หนึ่งพันห้าร้อย เออ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ให้ดอกเบี้ยหนึ่งร้อย <laughs> ยืมก็ ห้าพัน ผ่อนนะผ่อนแล้วก็จะจ่ายนะครับ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทนะดอกเบี้ยกระจ้อยร่อยนะครับก็ปรากฏว่าลูกพี่ลูกน้องคนนั้นตอบกลับมาเพียงสั้นๆบอกว่าไม่สะดวก เขาเองก็เลยไม่ได้ตอบอะไรกลับไปคือไม่ให้ยืมนั่นแหละอืมพวกก็เลยเอามาโพสต์ครับ ชาวเน็ตส่วนใหญ่นี่ก็เห็นตรงกัน นะครับแนะนำ บอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะลูกพี่ลูกน้องคุณนะ ในการจะให้ใครยืมหรือไม่ให้ใครยืมเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของเขาเงินของเขา พร้อมกับแนะนำบอกว่าปัจจุบันเนี่ยนะโทรศัพท์ที่ราคาต่ำกว่า หมื่นห้าพัน เนี่ยมีหลายรุ่นเลย ควรที่จะเลือกนะที่มันเหมาะกับงบประมาณที่มี หรืออดทนทำงานเก็บอีกหน่อยซื้อเองจะดีกว่า นะก็เป็นคำแนะนำที่สุภาพ <laughs> นะเพราะว่านะบางคนอาจจะนะอาจจะตำหนินะหน้าใหญ่เนาะ ตังมีแค่นี้เนี่ยนะจะใช้อะไรให้มันเกินตัว นะครับ นะ หกพัน เจ็ดพัน ก็ใช้ได้แล้วจะไปใช้งานอะไรจริงจังเป็นหมื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะก็จริงๆแหละท่านผู้ฟัง ไม่รู้ทำงานอะไรนะครับต้องใช้โทรศัพท์นะ หมื่นห้าพัน นะครับคือคือเอาจริงๆโทรศัพท์ ยุคนี้สมัยนี้นี่ก็ มันก็มีหลายเกรด หลายราคาหลายระดับสำหรับคนที่ใช้ นะเครื่องละสี่หมื่นห้าหมื่นก็มีนะครับคราวนี้เนี่ยลูกเล่นที่เขาใส่มาให้เนี่ยใช้ใช้งานครบหรือเปล่าเถอะ หรือว่าแค่ว่า ต้องการนะยี่ห้อดีๆ นะครับมือสอง iPhone มือสองอะไรอย่างเงี้ยนะครับขอให้เป็น iPhone อะไรอย่างเงี้ยนะมือสองก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ยนะ ขอให้มันมีตา Apple โดนกัดแหว่ง นะเวลาเวลาหยิบมาใช้นี่ได้โชว์ยี่ห้อ iPhone ให้เขาเห็นแล้วมันน่าจะบานนะครับนะมันจะหน้าบาน นะคนแบบนี้ก็มีครับอืม นะบางทีก็ยอมเป็นหนี้ นะ iPhone เงินผ่อนอะไรพวกนี้นะ อ่าคืออันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะพูดถึงว่าถ้าหากว่าเรามีกำลังที่จะผ่อนได้นะครับแต่บางคนถึงขนาดใช้ของก๊อปปี้อ่ะ <laughs> ใช้ของปลอม หาซื้อในเน็ตครับโอ้โหสี่สาห้าพันเองเนี่ยหนูฟังแล้วนะซื้อของปลอมมาใช้ ใช้ไม่เท่าไหร่ก็พัง เออบางคนก็โดนหลอกนะส่งก้อนหินมาให้อย่างเงี้ย <laughs> เออ ในคนนั้นข่าวใช้ซัมซุงกับ vivo นะแค่นี้ก็ทำงานได้แล้วนะครับ นะเราซื้อมาใช้เพื่อที่จะหาเงินนะนะ ไม่ได้ หามาไว้เพื่อประดับบารมีเนาะ อวดร่ำอวดรวยทั้งนั้นที่เราไม่ได้รวย